อย่าให้มันคั่ง
เออบ่ต้องไปเก็บ
เออให้มันไหลออกโลดเลือดมันจังบ่บ่คั่ง
ล่างออกล่างหน้าล่างตา
ล้างออกลูกล้างออกเอาน้ำใส่อัน
ยามองไปท่ากับเสียบแล้วเนาะเดี๋ยวว่า
มันมือมันเขตมือมันเขต มือมันงัดกับเบรก
ตก เก็บอยู่
เอาเป็นหยัง
ตกห่านตกนั่งลาน
สูงบ่
บ่ ตกมาข้างอยู่บ่ได้ตกฮึบเท่าเดียวดอกข้างอยู่เพิ่นว่าเด้ผู้เพิ่นเห็นแม่นบ่
เป็นบ่
ข้างอยู่เหล็กนั่นล่ะเหล็กอยู่แม่นบ่เออ
เอารถไปไปกันบัดนี้
แล้วก็จังตกลงมาต่อบ่ได้ตกฮึบเท่าเดียวดอกสองสั้นก็ได้
เจ็บตรงไหน
เจ็บแป้นบ่
อยู่บนตอนนี้
เออเจ็บนิ้วมันธรรมดามันนิ้ว
เพื่อนให้กินอันลองน้ำตาล
กินใส่น้ำตาลเร็ว
บอกบอกพ่อน้ำแล้ว บอกผู้บริหารแล้ว
โทรบอกจะเอารถผู้ใดไปละบัดนี้
รถผู้ใดว่างอยู่ข้างนอกให้พาไป
อืมเฝ้าไปหาหมอนั่นล่ะ
ไปโรงพยาบาลบอก
แม่มันต้องเฝ้าไปหาหมอล่ะดีที่สุดเด้เฮากับเบื้องต้น
ได้ว่าง เพิ่นบ่โทรให้อันอันนั้นมา
รถหนึ่งหกเออ
เอารถรีเวอร์บ่
ก็ได้เด้ล่ะ
กูไพ่กูไพ่แถว
แม่น
ดี
โทรมากก็ดีกันแล้วมันง่ายกัน
แม่นแม่น
เนาะหนึ่งหกหกเก้า
รถรีเวอร์ แต่ว่าอย่าปล่อยให้มันโดน
แม่น
อย่าปล่อยให้มันโดน
เฝ้าไปหาหมอโลดเพราะว่าเราไม่รู้อาการ
ได้ได้ด่วนนี่เอาไปเลย มันปวดเด้นี่
วันละ
โทรหนึ่งหกเก้าเนี่ย
นั่นละ
มาหลังเวทีหน่อย
แต่ว่าถ้าฮู้ถ้าฮู้จักอันผู้บริหารอยู่ทั้งนี้ให้เขาติดต่อให้เขาเดียว แต่ว่าเขาก็บ่รู้เขาเนาะ
เอาว่าโลโก้ มือข่อยเจ็บท้องกับรถจอแตกตึงนี่แหละมาครับ
แต่ว่าถ้าของเขามันมันแบบว่าต่างถิ่นแม่นบ่
นั่นแหละ
เอาคนพื้นที่นะ เอาคนพื้นที่ ไปหาเมตบ่ได้เอา
นี่เด้พ่อลอยให้พ่อลอยเว้า เออให้พ่อลอยเว้าลูก
จากไหนอ่ะ เจ้าอยู่ไหน
สว่าง
วัดสว่างวนาราม
อาการไม่ดีขึ้นเลยใช่ไหม
บ่มันต้องเฝ้าไปหาหมอมันถ้าเทื่อมันเอียง
ตกนางลานตก
เออ
ตกสูงเติบ
ครับ
คิ้วก็แตกบ่ลูก
มันเป็นตำบลกุดจีแล้วพ่อ
อยู่ในกุดลิ้นจี
มันมัน
คนมันอ้วนพอ
เทิงผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่น้องกินคือกัน
เห็นบ่พญาไม้เป็นโตกันสองคือกันแต่ว่าหังคนบ่
คนบ่ผู้ใหญ่
ตกกันตอนนี้ความ
แต่ว่ามันหังจุกเด้
ลงมาถือเหล็กบ่
มันสิแน่นสินะ
มันบ่ว่าแล้วอึบมันจุกเนาะ
เซ็ตเบิร์ดเซ็ตนิ้วเซ็ตมือเซ็ต
เดี๋ยวเราลูกเสียขาเสียแข้งล่างออกจะให้
ได้เร็วมัน เพราะว่ามันปล่อยไว้โดนบ่ได้
แม่นเฝ้าไปไปฉีดยา
เช็ดให้มันเย็นให้มันสว่างอะนะแบบ
ฉีดยาให้ เรียกนะ
ติดต่อได้ไป
อืม
เรียกทำในไหม
พ่อร้อยเว้าอยู่
โทรอยู่
เออบอกอยู่แล้วนี่เขามาเสยไม่ได้ดอก
เขาก็บ่ เขาก็บ่จักคือกันบัดนี้
เขาต้องจ้างเขาต้องแจ้ง
เอาผ้าเย็นชุบอันเนี้ย
เออเออ
เอาผ้าเย็นผ้านั่นน่ะชุบน้ำแข็งนะ
พ่อไปน้ำไปล้างจีล้างมือไปน้ำลูกบัตรประชาชนลูกมาบ่
เช็ดออกให้เบิดเช็ดให้มัน
เออไปหาบัตรไปบ่เป็นหยังดอก
เออบัตรประชาชน
มันตกทางใดล่ะนายตกข้างหน้าหรือข้างหลัง
เอาบัตรก่อน
เตรียมบัตรไว้
ข้างในเหรอหายใจลึก
เออมันติจุกมันก็ในอุ้ม
หายใจ ยาหมองมีบ่
ลำโพงครับ
ยาหมองมีบ่ม่าน
ไปขึ้นโอ้ยแม่ทั้ง
ไม่เค็มยาหมองมีบ่
อย่ามองไข่ มามีตัวนี้เด้
แต่
ลูกดมเนี่ยนั่น
ที่
<laughs>
เออพระลายยังเขาก็ไม่ลูกบ่เด่น
เพิ่นวางได้ล่ะพ่อ
อีนางข้าน
บอกว่าวัดสว่างวนารามสะดอก
เนี่ย แต่มึงหายใจลึกๆ
ๆมาถึงบ่
ถามว่าหมู่หยังตำบลใดอำเภอใดก็ว่ากุดินจีนี่ล่ะอยู่ในหน้ากลางนี่ล่ะสะดอก
บ่ยาหมองน่ะข้าหน้าเอือกมันสิได้หายใจลึก
เออ
ข่อยก็บ่ฮู้จักบ้านเลขที่ปานนั้นล่ะสะดอกฮู้แต่วัดนี่ล่ะ
ๆมันจุกเออ ถ้าหมอง
เออ
หมอลำสะดอกว่า
เออหน้ากลาง
บอกว่าวัดกับพ่อจากอยู่เด้เนาะ
หน้ากลาง
วัดกับ
แล้วมันก็จักโอเคโอเคว่างสายแล้ว
เอา สรุปบ่ได้ติบัด
ไอ้ท่านก็ต้องให้กับประกัน ไปโทษให้
เออ เนาะ
โอ้ยผู้ใดโทรก็ฮู้อยู่ดอกว่าวัดบักใหญ่นึงอำเภอหน้ากลางเว้ย
เนาะ
บ่แม่นเพิ่นหรอกอันผู้รับงานนั่น
เออมันปึกแม่ผู้รับงานแม่
ผมก็เป็นกู้ภัยอยู่ผมก็ฮู้อยู่ดอกการรับงานนั่น
เอา
ฮู้ซับนี่พิกัดแล้วก็ฮู้แล้วก็มาโลดนี่
เย็น เอาหมอมอมนี่ดิ
เนาะคันว่าอยู่ในพื้นที่เนาะต้องฮู้จักอยู่แล้ว
เอ้ยวัดบักไงบักตีหมอลำมีคณะเดียว
โรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ๆนี่เด้
บ่แม่นว่าในป่าในดงเด้เดี๋ยวนี้
โลก ผู้ใดหาขอพิกัดยากกว่านั้นดอก
แม่นอยู่
เป็นหนูอยู่ใส่ นี่ร้อยนั่นนั่นตั้งที่นี่อยู่นั่นนั่นได้มองหมอแล้วนั่น
แจ้งพิกัดว่ามานี่มานี่แล้วก็มาโลด
แม่นแม่นแม่น
เขาเดียวเลย
จัดงาน
<laughs>
ว่าเขาสิมาอยู่ดอกกู้ภัยนะเขาว่างสายแล้วว่าหั่น
เออ เขาฮู้แล้วล่ะเนาะ
ฮู้แล้วล่ะ
เอาถ่าจะเข้าเอา
เอ๊ะศาลเจ้าน่ะ
เอาหาบัตรประชาชนไว้เด้อล่ะ หาบัตรประชาชนไว้ โอ้ นี่แหละพี่น้องครับ คือเหตุการณ์ที่ ไม่พยายามให้เกิดดอกครับนะครับ มันกับอุบัติเหตุนี่แหละ ถึงเราต้องระมัดระวังมากที่สุด ยังก็ตามแต่พี่น้องนะครับ นี่ก็เคสตัวอย่างได้นี่พี่น้อง <laughs> สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ก็เคสตัวอย่างได้นี่
อืม
พ่ออ้วนแต่กี้เพิ่งกะเฮ็ดคอนวอยนี่แหละพี่น้องครับ ก่อนก็ทำคอนวอยนะพ่อเนาะมา สั้นหกเด้
ต้องเรา
บ้าแม่นสิบ่ยั่งวันต่อผู้ใดก็ว่า บ่ยั่งดอกแม่นบ่
งาน
สรุปบ่พอ
บ่
มีสติทุกอย่าง
นี่คือตัวอย่างบ่เก็บ
แต่ว่าขานี่คือหักเลย
อาหักผิดรูปเลย
อ๋อ เดี๋ยวนี้กำลังโทรเอาอัน ว่าแต่ตึงยังใดก็ไปหาหมอล่ะแม่นบ่ล่ะ
ไปฉีดยาแก้
แม่น
ลำใน
ให้ให้ให้หมอเขาตรวจ
กับคนอ้วนเนาะ
แม่น
เขาคือปาดทุกโหดเนาะ
โลนตุบเลยปานบักม่วง <laughs> โอ้ย
คนอ้วนเนาะ
จานร้อยว่าเอ้าว่าจันว่า
เอาติ
เออว่าตั้งแต่เอาก็เลยหัวเข้าไปมันก็เลยนอนหงายสลือ
ไว้แห้งมันบ่
มันมันตกลงมาจัน
เหล็กเหล็กสิมื่นพร้อมเนาะ
อืม
มันถือฝน
อัน ตกลงมาจานร้อยว่ามันมันมาค้างอยู่พักหนึ่งบัดนี้มันสิเศร้าจับจังไดล่ะมันก็เลยลงว่าซั่น
อืม
กินข้าวจานร้อยแล้วผลไว้หน้าไปพุ่นแม่ผลไว้ไปที่
โอ้เผลอแป๊บเดียวเฮาก็บ่เห็นซ้ำติ <laughs> โอ้ยบ่ได้เสียวอีหลี <laughs> ยอมใจเขาอยู่ อืม
แม่จะได้กางเต็นท์
กลางเลยแม่เสด็จแม่ พะยะค่ะ <laughs> ก็สิบ่ได้เข้านี่ตินี่ เออแม่นบ่
หรือเสีย
เข้านี่ก็ได้เต้นหน่อยแล้วแต่
ถ้า ถ้าบ่เอาหม้องนี้แม่ก็เสียให้อันพระเอกเบียร์หม้องนี้
บ่ได้ เราสิเข้าล้มซั่นบ่
บ่ลม
บ่ล้มดอก
บ่สั่นเพิ่นก็ไปกางหม้องใต้รถเพิ่นก็ได้
คันบ่เต้นข่อย เออ
เพิ่นบ่ได้ออกหลายฉากดอก
บ่ได้อยู่ไกลดอกฟิล์มมันแคบข่อยจำใจซื่อๆ เออนั่น แต่ว่าระวังตอนนี้แหละมันสิทังข่อยบ่โอ้บ่ทังบ่ทัง อ่ะ โอ้ปองแต่ เออปองก็ยับไปหม่องปอปอง บอลรถเมล์เพิ่นสิกลางใส่อีกล่ะ <laughs> เออ
ยืนถ่ายคลิปมึงก็มองกลางเตียนมึง
เอาจ้างเพิ่นเหรอแม่
กลางหม้องหลังรถมา
โอ้ยเด้อคันกลางเองดิจ้างให้ยังพอ
ผมแม่นบอกถึงว่าสูก็อยู่น้ำกันนี่แม่สูก็โอ้ย
เออ
หาลังเทื่อนี่เนาะ
เออ
ย่านเขาแต่งโตบ่ทันบ่เป็นหยังดอก เออยับไปโหลดตรงนั้นทำบ่ยาก
ไประวังถือกันเด้อนั่นนะ พี่น้องครับ วุ่นวายนะครับพี่น้องเอ้าสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องกางเต็นท์ซอยพ้นก่อน ตอนนี้น้องได้อ่า ไปโรงพยาบาลแล้วเด้อนะครับพี่น้อง ปลอดภัยแล้วล่ะนะครับฮอดหมอเฮาก็คือสบายใจเนาะพี่น้องเนาะ เพราะกสิคันบ่พาไปหาหมอบ่นี่เด้บ่แล้วเด้คิดนำ
เอา ยังยังยังขี้ไล่ต้องได้ตรวจได้เช็คตัวมันบ่พี่เออเพราะว่าเราเราตกจากหม่องสูงอีหลีนั่งห้านสั้นที่สามที่สี่น่ะแล้วบัดทีนี้เราคนผู้ใหญ่ไหม
แม่นเป็นอีหยังเฮาบ่จัก แม่น เนาะ
พอดีตอนแรกได้ยินแต่เสียงเครื่องรถว่าซั่นว่า
เออ
คือหมูกูจู
เฮาลำจักโมงนี่ ปานนั่นติ
รถสบาย
โอ้
เปิดได้ยังกินละพ่อป้า
ลำ เอาพี่น้องครับกะถือว่าน้องก็ได้ อ่า ไปหาหมอแล้วเด้อนะครับพี่น้องพี่น้องที่เบิ่งคลิปกะ บ่ต้องห่วงนะครับพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับผมเฮาก็ได้โทรเอารถ รีเฟอร์นะครับน้องก็ไปแล้วนะครับก็ขอขอให้ปลอดภัยนะครับแต่ว่าเบิ่งอาการเบื้องต้นก็ มีสติทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะนะครับ จังใดก็จังสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งด้วยครับเด้อไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว